สวัสดีครับทุกคน สวัสดีตอนเย็นๆจากฝั่งไอร์แลนด์ วันนี้กำลังจะเอาขวดไปขาย ตอนนี้เป็นเวลา6โมงกว่าๆ เพิ่งเลิกงานครับ เพิ่งถึงบ้าน จะเอาขวดไปขายที่ห้างสรรพสินค้า นี่เตรียมขวดให้แล้ว ที่นี่เขามีระบบรับซื้อขวดแล้ว เมื่อก่อนไม่มีนะครับ ใส่รถเข็น ผมซื้อรถเข็น แล้วก็ซื้อตะกร้าผ้ามามัดใส่นี่ ขวดน้ำ เพราะว่าที่นี่ต้องซื้อน้ำกินนะ ประมาณนี้ ไป เราจะเดินไปห้างสรรพสินค้าครับ เดินไปห้างกัน ชมบรรยากาศยามเย็นครับนี่ หน้าบ้าน แดดดีมากๆ เข็นไป ไปซื้อกับข้าวด้วย แม่บ้านไปมาแล้วตอนบ่าย นี่ผมเลิกงานมา ผมก็เลยเอาขวดไปขายดีกว่า เพราะว่าไอ้นี่มันเต็มแล้ว ตะกร้ามันเต็ม มันเต็มตะกร้า มันล้นตะกร้า ก็เลยต้องเอาไปขายครับ ชมบรรยากาศนี่ในหมู่บ้านนะ หมู่บ้านที่ผมอยู่มันเป็นหมู่บ้าน private นะครับ เป็นแบบ private ก็คือจะไม่มีคนนอกเข้ามา เพราะส่วนใหญ่ที่จะเข้ามาก็อาจจะเข้ามาแค่ มาหาเพื่อนมาหาญาติ จะไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่นะ บรรยากาศยามเย็นครับ ดูท้องฟ้า สวยๆ นี่สวนหย่อม ตรงนี้สวนเด็กเล่นนะ เขามาเตะบอลกัน นะกำลังจะเดินไป อยู่ใกล้ห้างครับ ไม่ไกลเท่าไหร่นะ ชมบรรยากาศยามเย็น โอ้โห วันนี้พระอาทิตย์ตก 3 ทุ่ม 49 นาที ดูไอ้ที่โทรศัพท์นะ มันบอกว่าวันนี้พระอาทิตย์จะตก 3 ทุ่ม 49 อ่ะ เดินไปครับ เดี๋ยวนะ ผมจับมุมกล้องดีๆก่อน ไป นะ บรรยากาศครับ ร่มรื่นครับนี่ หญ้าก็เพิ่งมาตัดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ ฝั่งนู้นเป็นอพาร์ตเมนต์ เป็นสตูดิโอของ student นะครับ ก็คือของนักศึกษา ส่วนใหญ่นักศึกษาจะอยู่ฝั่งนู้นครับ เพราะที่นี่มีมหาลัยนะ เข็น เอาขวดไปขาย หนึ่งขวด มีราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะ มีราคาอยู่ที่ 15 เซนต์ ถ้าน้ำหนึ่งขวดนะ มีราคา 15 เซนต์ ก็คือเราซื้อน้ำกินน่ะ น้ำหนึ่งแพ็ค เขาจะบวกค่าขวดเพิ่ม ก็คือเราต้องกิน แล้วก็ห้ามทิ้ง แล้วก็เอาขวดไปหย่อน เพื่อที่จะแลกเอาเงินครับเนี่ย เราจะเดินไปห้างเทสโก้นะ แต่พอผมไปถึงห้างแล้วเนี่ย ผมจะไม่ถ่ายนะ เพราะว่าเขาห้ามถ่ายครับ แต่ผมจะไปถ่ายตรงตอนที่หยอดไอ้ขวดให้ดูสักนิดนึง จะได้รู้ว่าเขาหยอดยังไงเนาะ นะ ข้างหน้านี่เป็นห้างนะครับเนี่ย เดินออกจากบ้านมาไม่ถึง 5 นาที ก็ถึงห้างเลย นะ บรรยากาศยามเย็นครับ อุ้ย ตกข้างทาง ตรงนี้เป็น shopping center นะครับนี่ ช้อปปิ้งใหญ่ ติดบ้านเลย ก็สะดวกสบายครับ ไม่จำเป็นต้องใช้รถยนต์เนาะ เดินเอา นะ มานอร์เวสครับ นี่ มีห้างสรรพสินค้าเทสโก้ ฝั่งนู้นเป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์นะ นู่นร้านกาแฟคอสตา บรรยากาศยามเย็นก็ประมาณนี้ครับ แดดดีมากวันนี้ ท้องฟ้าสดใสครับ ไป โอเคครับ ผมถึงหน้าห้างแล้ว เดี๋ยวผมไปถึงตรงหย่อนขวด แล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงว่าผมหย่อนยังไงนะ เพราะว่าในห้างเขาห้ามนะฮะ โอเค ผมถึงหน้าประตูแล้ว ต่อคิวยายก่อน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายตอน ไอ้หย่อนให้ดูนะ อ่ะ มาครับเพื่อนๆ นี่ขวด หย่อนไปเลยครับนี่ เป็นกระป๋องมันก็จะแยกกันเห็นไหม เป็นกระป๋องมันจะแยกด้วย แยกราคา มีขวดน้ำกับกระป๋อง กระป๋องสุดท้ายแล้วครับเนี่ย สุดท้ายแล้ว กระทิงแดงนะ เรดบูล นี่ไปละ ได้เท่าไหร่ ได้ 8 ยูโร เราก็กดออกเลยครับ นี่ ได้ 8 ยูโร 35 เซนต์ครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะ เป็นเครื่องที่เขา รับ รีเทิร์นขวด โอเค เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีครับ มาครับเพื่อนๆ พอดี แลกขวดเสร็จ ผมก็มาเอาน้ำดื่ม 2 แพ็ค ข้าวสาร 3 โล หมูสับ แล้วก็ไข่ ไป เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันครับ อ่ะ มาครับเพื่อนๆ ผมซื้อของเสร็จแล้ว กำลังจะกลับบ้าน เมื่อกี้ มัวแต่ไปเถียงกับคุณยาย เกี่ยวกับคูปอง เพราะที่เทสโก้เนี่ยเขาจะมี club card ให้เราสแกนใช่ป่ะ แล้วผม มันมีคูปอง อะไรนะ มันมีคูปอง มีคูปองอยู่สี่ใบ ใบแรกอะถ้าเราซื้อของครบ 10 บาท เราจะได้ลด 2 บาท แต่ทีเนี้ย ผมก็เอาไปสแกน แต่เครื่องมันไม่รับ ยายแกก็มา โอ้ โวยวาย เรื่องเงี้ย ผมก็เลยโอเค บอกไม่เป็นไรนะ ฉันไม่เอาหรอก ฉันไม่ใช้ก็ได้ ผมก็เลยเดินออกมาเลย มา ซื้อ ได้ของประมาณนี้ครับ ได้น้ำดื่ม 2 แพ็ค ไข่ 1 แผง ข้าวสาร 3 โล ข้าวสาร 3 โล แล้วก็ขนมปัง ห่อหนึ่ง แล้วก็ขิง ซื้อของมาตะเกีย หมดไป 40 ยูโร ถือว่าแพงมากๆนะครับ แพงมากๆเลย โห ตอนนี้นะ อะไรก็แพงครับ ที่นี่ ไม่ว่าที่ไหนนะครับ ทั่วโลก แพงหมด เราข้ามตรงนี้กันครับ โหอะไรก็แพงครับตอนนี้ใครที่อยู่ต่างแดนอยู่ต่างประเทศ และใครที่อยู่ประเทศไทย แค่อยากบอกให้รู้ว่า คนเมืองนอกน่ะส่วนใหญ่เลยนะตอนนี้นะให้นับณวินาทีนี้นะ คนเมืองนอกอ่ะเขาต้องอยู่แบบประหยัด ถามว่าทำไมต้องอยู่แบบประหยัดเพราะถ้าวันหนึ่งอ่ะเราอยากจะกลับบ้าน มีครอบครัวมีพี่มีน้องมีพ่อมีแม่อยู่บ้านนะ แล้วเก็บเงินจนกว่าจะได้เงินแล้วเก็บเงินนะ พูดติดติดขัด แล้วเก็บเงินนะครับจนกว่าจะได้ครบ ซื้อตั๋ว บางคนน่ะ2 ปี 3 ปีได้กลับบ้านที แล้วคนเมืองไทยน่ะแค่ที่ผมพูดเนี่ยก็คือว่าแค่อยากจะให้รู้อยากให้รับรู้นะครับว่า คนเมืองนอกเนี่ย ไม่ได้สุขสบายนะครับ ไม่ได้สุขสบายอย่างที่คุณคิด ทำงานเก็บเงินจนกว่าจะได้โอ้ซื้อตั๋วทีหมดเป็น 2-3 แสนนะถ้าคนไหนมีลูกสัก3 คน ซื้อตั๋วพ่อแม่ลูกรวมกัน5 คนแล้วทุกวันนี้นะตั๋วเครื่องบิน บอกเลยอุ้ยเดี๋ยวนะเหมือนไข่ผมมันจะหลุดหรือเปล่าเดี๋ยวกลัวไข่แตกกลัวไข่แตก โอเค ก็คือบอกเลยนะว่า ยากมาก กับการแต่คนไหนโชคดีคนที่โชคดีก็คือหนึ่งมีสามีที่มีหน้าที่การงานที่ดี สามี support ทุกอย่างก็รอดตัวไป หลายคนไหนที่ อยู่แล้วต้องทำงานต้องประหยัดอดออมต้องเก็บเงินโอ้บอกเลยเหนื่อยครับ แม้กระทั่งตัวผมเองบางทีปีปีหนึ่งกลับบ้านทีไม่ใช่หมดน้อยๆนะหมดเยอะนะครับ แค่ค่าตั๋วเนี่ยก็ล่อไปเกือบ200,000แล้ว ไอ้ที่พูดนี่ไม่ใช่อะไรอยากให้คนเมืองไทยเขาได้รับรู้ไง ก็มาแชร์ประสบการณ์ครับเล่าสู่กันฟัง ว่า เล่าสู่กันฟังเนาะว่าอยู่เมืองนอกมันไม่ได้ง่าย นะผมจะถึงบ้านแล้วครับเข้าหมู่บ้านมาแล้ว ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปรีวิวของครับว่าของที่ซื้อมาตะกี้หมดไป40 ยูโรเนี่ยผมได้อะไรมาบ้างแล้วของแต่ละอย่างเนี่ยราคาเท่าไหร่ อย่าให้เรา พูดไปแล้วมันจะยาว เหมือนคำอย่างเขาว่าแหละ คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าคนไม่เคยมาอยู่ก็อยากจะมาไอ้คนอยู่จนเอือมระอาเบื่อแล้วก็อยากกลับไปเดี๋ยวเราไปรีวิวของครับผมถึงบ้านแล้ว จอดก่อน เนี่ยรถเข็นประจำตัวครับเนี่ย มาเมื่อเช้านี่ขยะมาไม่เก็บถังขยะแล้วต้องเอาถังขยะไว้หลังบ้านนะ ไป แล้วเราจะมารีวิว ว่าไอ้ของที่ผมซื้อมาตะกี้ มันมีอะไรบ้าง ก็พูดคร่าวๆไปแล้วมีอะไรบ้างแต่ว่าจะให้รู้ว่ามันแต่ละอย่างมันกี่บาท อ๋อ เมื่อกี้ว่าคิดว่าจะได้ใช้คูปองแต่ก็ไม่ได้ใช้ครับ เนี่ย รถเข็นประจำตำแหน่งครับเนี่ย โอ้โหแดดดีจังเลยหลังบ้าน โอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงผม หาขาตั้งกล้องก่อน มันจะ ย้อนแสงไหมย้อนแสงไหม ย้อนแสงหรือเปล่าผมไม่รู้ มาเรามาดูของที่ซื้อมาตะกี้เนี่ย โอ้ลากมาเหนื่อยเลยครับได้อะไรมาบ้างนะ ได้ไข่มาหนึ่งแผงครับนี่ไข่หนึ่งแผง ขนมปังแม่บ้านไว้กินกับกาแฟ หนึ่งห่อ นะผมจัดมุมกล้องดีๆหน่อย โอเคครับ แดดแรงนะหลังบ้านแดดแรง ข้าวสารครับนี่ ข้าวสารได้มา3ถุงถุงละ2 กิโล นะ วันนี้แม่บ้านทำโจ๊กไว้ให้เดี๋ยวจะกินโจ๊กครับ นี่ข้าวสารนะเดี๋ยวเรามาดูราคาครับผมเอาบิลมาด้วยอันนี้คือต้นหอม อันนี้คือขิงนะ ขิงครับ แล้วก็หมูสับหนึ่งแพ็ค น้ำดื่ม นี่นะ น้ำดื่มมา2แพ็คครับนี่โอเคเดี๋ยวเรามาดูราคาครับว่าไอ้ราคาที่เราซื้อมาเนี่ยเท่าไหร่ เช็คราคากันหน่อย นะ จะได้เพื่อนๆจะได้รู้ว่าไอ้ข้าวของที่ ต้องใช้ต้องจ่ายนะครับอยู่ที่นี่มัน ราคาเท่าไหร่ โอเค ไข่หนึ่งแผง5ยูโร45เซนต์5ยูโรนะไข่แผงหนึ่ง5ยูโร เนี่ยไข่แผงเนี่ย5ยูโร มีไข่20ลูก5.45ถ้าให้คิดกลมๆ ก็ประมาณ185บาท นะ ไข่20ลูกนะ ใครคิดเรท38อยู่ประมาณ ตีไป38โอ้โห200กว่าครับเนี่ย200กว่าแผงหนึ่ง200กว่าบาทตีกลมๆนะ ต้นหอม ต้นหอม1กรัมครับนี่ ก็ ต้นหอม1กรัม89เซน89เซน1ยูโรตอนนี้ได้36ก็80 90ตีไป90เซน90เซนก็จะตกอยู่ประมาณ30บาท อ่ะ เนี่ยกรัมเนี้ย30บาท ขนมปัง2บาท79ครับเนี่ย2บาท79ก็อยู่ประมาณ100 100บาทครับขนมปัง แล้วก็ขิงมีขิงมา2แง่งเนี่ยขิงมีแค่เนี้ย มีขิงมาแค่เนี้ย2แง่ง1ยูโร 1.09เนี่ยขิงแค่เนี้ย40บาทนี่เป็นเลขกลมๆมานะคิดเป็นกลมๆมา40บาท แล้วก็ข้าวสารครับ ข้าวสาร ถุงละ2กิโล ข้าวสาร3ถุง ข้าวสาร3ถุงถุงละ2.95ก็3ถุง ก็ตกถุงละตีไปกลมๆถุงละ3บาทครับถุงละ3ยูโร ตกกิโลละ50กว่าบาท นี่ตรงนี้เกือบ120บาท แล้วก็หมู นะครับนี่เป็นหมูครับ หมู หมูสับ 1 แพ็ค 4 ยูโร 50 น้ำหนักไม่ถึงโล ไม่ถึงโลนะ 800 กรัมครับ น้ำหนักที่ 800 กรัมคือ 8 ขีด 4 ยูโร 50 ก็ 200 กว่าบาท แล้วก็น้ำดื่ม น้ำดื่ม 1 แพ็ค ขวดนี้ 1.5 ลิตร ตกแพ็คละ 6.75 แล้วก็บวก deposit ก็คือบวกไอ้ค่าขวดที่เราจะต้องเอาไปหย่อนเมื่อกี้ที่ผมเอาไปหย่อนเมื่อคืนนะ อีกขวดละ 15 เซนต์นะ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ติดตามช่องครัวอ้ายริชนะครับ ก็มาทำคลิปวิดีโอให้ดูครับว่าการใช้ชีวิตอยู่ การใช้จ่ายที่นี่เป็นยังไงนะครับ ห้างสรรพสินค้า ระบบการใช้จ่ายเขาเป็นยังไงนะ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดติดตามนะครับ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครัวอ้ายริชนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ